คุณผู้ชมครับล่าสุดเกิดข่าวด่วนช็อกวงการสื่อ แล้วก็คุณผู้ชมที่ติดตามข้อมูลข่าวสารมานานนะครับเนื่องจากพิธีกรสื่อมวลชนชื่อดังนะครับถูกนำตัวส่งห้อง ICU ของโรงพยาบาลเป็นการเร่งด่วนผมเชื่อว่าถ้าคุณผู้ชมเห็นหน้าของผู้ชายคนนี้เนี่ยน่าที่จะจดจำชื่อเสียงแล้วก็บทบาทของการเป็นพิธีกรการรายงานข่าวได้เป็นอย่างดีนะครับตอนนี้คนในวงการครอบครัวแล้วก็พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับส่งกำลังใจเข้าไปเป็นจำนวนมากเลยนะครับเนี่ยฮะก็คือคุณมนัสนะครับหรือว่าดรมนัสจำหน้าของท่านได้นะครับที่เคยทำหน้าที่เป็นสื่อมวลชนเป็นพิธีกรข่าวรายการข่าวชื่อดังเลยนะครับตอนนี้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลรักษาตัวอยู่ที่ห้อง ICU เป็นการเร่งด่วนแล้วมันเกิดสถานการณ์อะไรขึ้นซึ่งผมจะได้นำเสนอรายละเอียดให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับคือเห็นข่าวก็ยังคงรู้สึกตกใจนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นรุ่นพี่ในวงการสื่อมวลชนแล้วก็เป็นพิธีกรด้วยนะครับ คือ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยกับผู้ประกาศข่าวพิธีกรโทรทัศน์เคยเคยได้รับรางวัลดีเด่นแห่งปีนะครับซึ่งเกิดอาการเส้นเลือด เส้นโลหิตในสมองเนี่ยแตกเฉียบพลัน จนต้องถูกนำตัวรักษาที่โรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนนะครับโดยมีรายงานนะครับว่าเพจดาราภาพยนตร์ได้เป็นผู้เปิดเผยเรื่องราวที่น่าตกใจดังกล่าวนะครับโดยบอกว่าทีมข่าวดาราภาพยนตร์ขอส่งกำลังใจให้กับครอบครัวของดรมนัส ดรมนัสตั้งสุขเป็นพิธีกรข่าวมือรางวัลและก็ผู้ดำเนินรายการโทรทัศน์ดีเด่นแห่งปี อาการของคุณมนัสเนี่ยนะครับตามรายงานบอกว่าเกิดอาการวูบแล้วก็ล้มศีรษะฟาดพื้นถูกนำตัวเข้าห้องฉุกเฉินแพทย์ตรวจพบว่ามีเลือดคั่งในสมองแล้วก็สมองบวมเนื่องจากตอนล้มฟาด ซึ่งตอนล้มฟาดเนี่ยสาเหตุคาดว่าเกิดมาจากความดันโลหิตที่เพิ่มที่พุ่งสูงนะครับแล้วก็ศีรษะส่วนก้านสมองได้รับการกระทบกระเทือนอย่างหนักตอนนี้ยังคงรักษาตัวอยู่ที่ห้อง ICU ของโรงพยาบาลราชวิถีนะครับแล้วก็มีแฟนๆหรือว่าประชาชนที่รู้จักติดตามข้อมูลข่าวสารส่งกำลังใจให้ได้รับทราบกันอย่างต่อเนื่องนะครับนี่ฮะคือ บทบาทก็อย่างที่หลายคนเคยติดตามนะครับก็ถือว่าเป็นพิธีกรข่าว รายการชื่อดังนี่ฮะ ดรมนัส ตอนนี้ทุกคนก็ภาวนาเอาใจช่วยนะครับให้ผ่านพ้นช่วงที่น่าเป็นห่วงนี้เพราะว่าเส้นโลหิตในสมองแตก คือลักษณะจะเป็นความดันโลหิตสูง แล้วก็เหมือนกับล้มลงไปแล้วก็ทำให้เกิดการกระทบกระเทือนเกี่ยวกับสมองแล้วก็เส้นเลือดตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่ห้อง ICU ของโรงพยาบาลราชวิถีนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นรุ่นน้องในวงการสื่อมวลชนแล้วก็ คนที่อ่านข่าวนะครับก็ขอส่งกำลังใจพร้อมกับทีมข่าว Easy News EasyYukhon ให้ดรมนัสนั้นปลอดภัยแล้วก็มีสุขภาพดีโดยเร็วครับ